ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วสำหรับเว็บโนเวลนะครับ ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกมีชื่อตอนว่าไลออนคิงปะทะหนึ่งในสี่อสูรผู้บัญชาการสวรรค์เวก้า ถ้าเราลองคิดดูกลยุทธ์ที่เหล่าจอมมารทั้งหมดได้มารวมตัวกันอยู่ในที่เดียวกันและต่อสู้กับศัตรูด้วยกัน มันก็จะได้ผลแต่ว่านั่นมันก็เป็นเพราะว่ามันจะเป็นการตัดสินใจที่ไม่สนใจ ตัวผู้คนที่ศรัทธาในตัวของเหล่าจอมมารของพวกเขาและมันก็จะเป็นเพียงวิธีที่น่าเชื่อถือ ถ้าทั้งหมดที่พวกเขาต้องการคือชัยชนะในมหาสงคราม แต่ถ้าแผนนี้มันล้มเหลวมันก็อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แย่ลง ซึ่งประชากรส่วนใหญ่ก็จะหายไป หากว่าเป้าหมายเป็นเพียงแค่การเอาชนะเวลด้า แผนนี้ก็ถือว่ามันเป็นแผนที่ดีที่สุด แต่ดูเหมือนว่า เหล่าออตแกรมจะไม่สามารถละเลยหนึ่งในสี่อสูรผู้บัญชาการสวรรค์ที่แนะนำตนเองว่าเวก้าและผู้ที่มีระดับเดียวกันกับเขาได้ ไม่ มันก็อาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับออกตาแกรม หากว่าพวกเขาได้จัดการกับสัตว์ประหลาดตัวนี้พร้อมกับสมาชิกทั้งหมด มันก็จะจบลงอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีปัญหาใดๆ แต่ก็จะจบลงอย่างรวดเร็วโดยไม่มีปัญหาใดๆ แต่ก็มีโมเมนต์ที่เราปกครองมักจะถูกทำลายล้าง หากว่าเราทำอย่างนั้น และนั่นก็คือเหตุผลที่ชิเอลได้กล่าวว่าเหล่าจอมมารจะไม่ให้ความยินยอม และมันก็ไม่มีอะไรยืนยันด้วยซ้ำว่าเหล่าออกตาแกรมอยู่ด้วยกันแล้วชัยชนะมันจะเป็นสิ่งที่แน่นอน และเมื่อเราชนะพวกมันทั้งหมดและไปยังที่รอบๆสถานที่ถูกโจมตี ทีละประตูประเทศสุดท้ายก็อาจจะถูกทำลายไปแล้ว ส่วนที่พวกเราอ่านผิดก็คือกองกำลังของศัตรูนั่นก็เป็นเพราะชิเอล การทำนายของเธอมันก็อ้างอิงมาจากเวก้าและคากาลีก่อนหน้าที่พวกเขาจะซึมซับและควบคุมพลังของเหล่าเทวทูตความสามารถของเวก้าหนึ่งในสี่อสูรผู้บัญชาการสวรรค์และมันเกินความคาดหมายของชิเอล มันเป็นที่คาดว่าความสามารถของพวกเขาก็จะทะลุขีดจำกัดของพวกเขาหากว่าพวกเขายังคงอาละวาดบนพื้นผิวอย่างที่พวกเขาเป็น นอกจากนี้เนื่องจากว่าจำนวนของเซราฟิมไม่เป็นที่รู้จักมันก็อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตหากว่าพวกเราไม่สามารถ วิเคราะห์พลังของศัตรูที่มีพละกำลังระดับจอมมารที่ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วได้ริมูรุก็คาดว่ามันจะมีมาถึงสิบตนแต่ในตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่สามารถถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามได้ ริมุรุก็คิดว่าผู้ที่อยู่ในคลาสของจอมมารของตัวริมุรุจะสามารถจัดการกับพวกเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ปัญหาคือสี่อสูรผู้บัญชาการสวรรค์ เพราะว่าพวกเขาบอกว่าสี่มันก็น่าจะมีสี่คน แน่นอนว่าพวกเขาก็จะไม่พูดถึงสี่สหายถ้าสมาชิกของพวกเขามันมีมากกว่าสี่คน มันจะดีมากจากการคาดการณ์คากาลีและเวก้าจะได้รับการยืนยันแล้ว และอีกคนดูเหมือนว่าจะเป็นดีโน่ ปัญหาก็อยู่คนที่สุดท้ายริมุรุก็เชื่อว่าคนสุดท้ายก็น่าจะเป็นนากูริว นากูริวซึ่งเป็นหนึ่งในออกตาแกรมและลูเมนัสก็คิดว่าทั้งสองคนก็มีความเท่าเทียมกัน แต่ว่าพวกเขาก็กลับเท่าเทียมกันเพราะว่าลูเมนัสได้รับทักษะขั้นสูงสุด นากูริวก็เป็นจอมมารที่มีพลังผิดปกติ ระดับพลังของเขาก็ไม่สามารถเข้าใจได้อย่างสมบูรณ์ หากว่าเป็นการแย่งชิงความแข็งแกร่ง แน่นอนว่าดากูริวจะเอาชนะลูมินัสได้อย่างแน่นอน คาดเดาจากพลังของเวก้าริมุรุก็สามารถเดาได้ว่าลูมินัสจะไม่สามารถเอาชนะดากูเรลได้ และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ริมุรุได้ส่งชิออนและอาดันแมน สองคนที่อยู่ในคลาสของจอมมารไปช่วย แต่ริมุรุก็ยังคงมีความรู้สึกแย่ๆที่เขาไม่สามารถสลัดมันออกไปได้ริมุรุก็คิดว่าการบังคับให้ตัวเขาต้องต่อสู้กับแม่ริมมันก็ไม่ใช่การซื้อเวลาริมุรุก็โล่งใจที่เบนิมารุและเซกิออนยังคงอยู่ในเทมเพสแต่ริมุรุก็ไม่สามารถประมาทได้ ในกรณีที่เลวร้ายที่สุดริมุรุก็ต้องเตรียมตัวที่จะเคลื่อนไหว แต่ความกังวลกระวายใจเล็กน้อยมันก็จะผ่านเข้ามาในหัวของริมุรุ ถัดมาก็คือมีคำถามอยู่เกี่ยวกับ ความมั่นใจของเลออนริมุรุก็แน่ใจว่าคางาลิแห่งสี่อสูรผู้บัญชาการสวรรค์จะไปที่บ้านของเลออน คางาลิและเลออนก็มีความเกี่ยวข้องกันด้วย และริมุรุก็คิดว่าคางาลิก็ไม่พอใจกับเลออน ปัญหาคือขอบเขตอำนาจของคางาลิพลังของเวก้าก็เหนือกว่าลูเมนัส เมื่อเปรียบเทียบกับเลออน แล้วแต่สถานการณ์ริมุรุก็คิดว่าเลออนก็น่าจะแพ้เวก้าอยู่เหมือนกัน เวก้าแข็งแกร่งอย่างผิดปกติถึงระดับดังกล่าว ถ้าริมุรุคิดว่าคางาลิซึ่งเป็นหนึ่งในระดับเดียวกันกับเวก้านางก็จะแข็งแกร่งพอๆกับเขา ชัยชนะของเลออนก็จะกลายเป็นเรื่องที่น่าสงสัย ก่อนที่คำขอจะเสริมกองกำลังจะมาถึง การคิดหามาตรการรับมือบางอย่างมันก็อาจจะฟังดูดี หลังจากนั้นริมุรุก็ได้ล่องลอยไปบนท้องฟ้าหลังจากที่เขาได้ teleport มายังประเทศของแม่ริม และตัดสินใจรอดูการต่อสู้ เวก้ากำลังต่อสู้อยู่กับคาเลออน แต่สถานการณ์ก็คือเวก้านั้นเหนือกว่าคาเลออนอย่างท่วมท้น ริมุรุคิดว่ามันมีความจำเป็นจะต้องแก้ไขผลการวิเคราะห์ความสามารถของสี่อสูรผู้บัญชาการสวรรค์เวก้าและคางาลีอย่างมาก อย่างที่ริมุรุได้คิดเอาไว้การรับข้อมูลมันต่างจากการดูการต่อสู้โดยตรง กับการดูบนจอภาพ ต่อมาริมุรุได้ติดต่อกับกีด้วยกระแสจิตริมุรุก็ได้บอกกับเขาถึงสถานการณ์ปัจจุบัน ต่อไปก็ได้ปล่อยให้กีได้ตัดสินใจว่าเขาจะต้องทำอะไร และให้เชื่อว่าเขาจะสามารถเคลื่อนไหวอย่างเหมาะสมใกล้จะถึงเวลาที่โคเอและกีจะต้องพบกันแล้วให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาทำได้ในตอนนี้เช่นนั้นเมื่อเตรียมการทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้วริมุรุก็จะเริ่มลงมาอย่างสงบ แต่มันก็อาจจะทำให้ริมุรุไม่สบายใจที่จะปล่อยให้คนอื่นๆจัดการกับทุกอย่างแต่ริมุรุก็ควรเชื่อในตัวของลูกน้องใช้ไพ่ตายทั้งหมดที่เขาสามารถใช้ได้แม้แต่ชิเอลก็บอกว่าไม่มีกลยุทธ์อื่นที่ดีไปกว่านั้นแล้วภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันไม่มีอะไรอื่นที่ริมุรุสามารถทำได้และริมุรุก็ต้องทำงานในส่วนของเขางานที่สำคัญที่สุดในที่นี้ก็คือการกำจัดบุคคลที่พยายามที่จะจัดการกับมิลิมในขณะที่ริมุรุไปถึงท้องฟ้าและมองลงมาด้วยดวงตาของเขาคาเลออนก็อยู่ในการต่อสู้ที่สิ้นหวัง เวก้าก็ได้พูดว่าฮ่าฮ่าพลังของไลออนคิงมีแค่นี้เองเหรอ อ่อนแอจนพูดไม่ออกเลยเจ้ายังมาไม่ถึงเท้าของข้าเลยข้าเวก้าผู้นี้เป็นราชาของสัตว์เดรัจฉานตัวจริง เป็นอย่างไรบ้างข้าจะให้เจ้ามาเป็นลูกน้องของข้าถ้าเจ้าคุกเข่าและขอชีวิตของเจ้า พอในเช่นนั้นคาเลออนก็ตอบว่าฮะอย่ามาล้อเล่นนะข้าคาเลออนคนนี้ได้อุทิศตนความจงรักภักดีต่อท่านมิลิมข้าไม่จำเป็นต้องก้มหัวของข้าเพื่อขอเป็นลูกสมุนของเจ้า พอในเช่นนั้นเวก้าก็ตอบว่าฉันหน้าด้านอะไรขนาดนี้เช่นเดียวกันกับมิลิม เจ้าก็เป็นแค่สุนัขสัตว์เลี้ยงที่ไม่มีเขี้ยวแม้ว่าข้าจะไว้ชีวิตเจ้าถ้าเจ้ารับใช้ข้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้แต่ท่านเวก้า แล้วเจ้าก็ควรจะเสียใจกับความโง่เขลาของการตัดสินใจของเจ้าในโลกหน้าดีกว่า เวก้าก็ได้ตะโกนมาเช่นนั้นและเขาก็ได้ปล่อยกระสุนออร่าที่อัดแน่นเส้นผ่าศูนย์กลางห้าสิบเซนพุ่งมาใส่คาเลออน คาเลออนที่เห็นเช่นนั้นก็คิดในใจว่าฉันรับมันไม่ได้แน่ๆสัญชาตญาณของคาเลออนซึ่งมันอาจจะเรียกได้ว่าเป็นสัญชาตญาณขั้นสูงมันรับรู้ถึงอันตรายของพลังทำลายล้างที่กระสุนออร่ามีแม้ว่าเขาจะหลบเลี่ยงโดยทันทีแต่เวก้าก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ยอมให้คาเลออนทำเช่นนั้นและก็เล็งไปที่คาเลออนเวก้าก็ได้ยิงกระสุนเวทมนต์ออร่าอย่างต่อเนื่อง และคาเลออนก็พูดว่าให้ตายสิในขณะที่เขาตะโกนคาเลออนเขาก็ได้ใส่พลังเวทมนต์ทั้งหมดของเขาลงไปใน ออร่าชิลที่ติดตั้งอยู่ที่หน้าผากของเขา แน่นอนว่าคาเลออนเขารู้ดีว่าเขาจะตายหากว่าเขาได้รับการโจมตีโดยตรงและเขาก็จะเพิ่มมุมบางมุมให้กับออร่าฮิล โดยคำนึงถึงการขับไล่กระสุนออร่าในใจ เนื่องจากการฝึกฝนอย่างเข้มงวดกับมิลิมวิธีการจัดการกับศัตรูที่มีพลังทำลายล้างและแข็งแกร่งกว่าตนเองเขาจึงได้รู้สึกราวกับว่าเขาได้กลายเป็นตัวตุ่นในเกมที่มิลิมทุบตีใส่เขาจนเกินความจำเป็น แต่คาเลออนก็ไม่มีความทรงจำใดๆที่ว่าการโจมตีของเมลิมมันจะหยุด ไม่ว่าเขาจะตะโกนให้เมลิมหยุดมากแค่ไหนก็ตาม เมลิมก็เอาแต่หัวเราะและเธอก็ไม่หยุด และผลของการฝึกฝนพิเศษนั่นมันก็ช่วยให้คาเลออนได้มาอยู่ในตอนนี้ พลังเวทมนต์ของเขาหมดลงอย่างมาก แต่เขาก็สามารถเอาตัวรอดได้ กระสุนเวทมนต์ได้ทำลายล้างพื้นที่โดยรอบและได้เปลี่ยนภูมิประเทศโดยรอบ โดยพลังทำลายล้าง คาเลออนก็เชื่อว่าความจริงที่ว่าเขาสามารถทนต่อสิ่งเหล่านั้นได้มันก็น่ายกย่อง ภายใต้การปกคลุมของควันที่เกิดจากการระเบิดและคาเลออนก็เล็ดลอดเข้าไป ในกลุ่มควันที่กระทุ้ม และเขาก็ได้ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดและกั้นลมหายใจ และคาเลออนก็คิดในใจว่ามันน่าเสียดายแต่พลังนั่นมันอะไรกัน ถ้าเมลิมไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉันในระหว่างการฝึกฝน ฉันก็อาจจะเสร็จไปแล้วในตอนนี้ เขาก็ได้คิดเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ ในเวลาเดียวกันคาเลออนก็จำเพื่อนของเขาที่ฝึกร่วมกันกับเขาได้ คาเลออนก็คิดว่าเดี๋ยวก่อนนะ อย่าตายซะ ถ้านายกินไปมากกว่านี้นายจะบ้าตายแน่ๆ ผู้ชายคนนั้นก็อยู่ข้างกายของคาเลออนเสมอ และตะโกนว่าอย่างนั้น และแม้ว่าผู้ชายคนนั้นจะพูดว่าฉันถึงขีดจำกัดแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ และเขาก็ยังคงเป็นเพื่อนกับคาเลออนจนกระทั่งได้สิ้นสุดการฝึกฝน ในขณะที่ยังมีชีวิตชีวา และต่อมาคาเลออนก็คิดอีกว่า เฮ้อ ฉันยังไม่เป็นอะไร ฉันจะต้องถูกหัวเราะเยาะแน่ โดยผู้ชายคนนั้น ถ้าฉันยอมรับความพ่ายแพ้ของฉันที่นี่ คาเลออนก็ได้ยิ้มกว้างและหัวเราะเยาะ พลังของคาเลออนก็ได้เพิ่มขึ้นอย่างมาก จากการฝึกฝนกับเมลิม และนั่นก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจน ในระหว่างการต่อสู้ เขาก็ได้จำคำพูดของเมลิมได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าตาย ในตอนนี้คาเลออนก็สามารถเข้าใจในสิ่งที่เมลิมพูดได้แล้ว เมื่อเขาได้ต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่า ให้ตรวจสอบความแข็งแกร่งของศัตรูก่อน จากนั้นจึงจัดลำดับของความสำคัญของการเอาชีวิตรอดเหนือสิ่งอื่นใด โชคดีที่ลูกน้องของคาเลออนดูเหมือนว่าจะออกไปจากบริเวณนี้ไปแล้ว ตามคำสั่งของผู้ช่วยของเขา กลัวว่ามันจะมีส่วนร่วมในการต่อสู้ เทวทูตก็ไม่ได้เข้าใกล้พื้นที่นี้เช่นกัน และเวก้าก็ไม่ได้จัดการกับเหล่าเทวทูตอย่างช่ำชอง ถ้าเวก้าฉลาดเขาก็จะให้เหล่าเทวทูตห้อมล้อม และทำลายล้างคาเลออน และเขาก็คงจะตายไปแล้ว แต่เวก้าก็ไม่ได้ออกคำสั่งใดๆให้กับลูกน้องของเขา เพราะว่าเขามั่นใจในความแข็งแกร่งของตนเอง และต่อมาคาเลออนก็คิดในใจว่าอาจจะมีโอกาสชนะก็ได้ ยังไงก็ต้องอดทน แล้วรอโอกาสของฉัน คาเลออนก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาจำเป็นต้องดึงกำลังของศัตรูออกมา และเปิดเผยพลังของพวกเขา ให้เมลิมได้เปรียบในการต่อสู้ ซึ่งเป็นผู้นำของเขา และคาเลออนก็กังวลว่า เพราะสิ่งที่เฟได้พูด แต่เขาก็จำเป็นต้องทำในสิ่งที่เขาสามารถทำได้ในตอนนี้ด้วยความพยายามทั้งหมดของเขา และต่อมาเวก้าก็ได้พูดว่าชิเจ้าเล่ห์แค่ไหน เจ้าก็เป็นแค่คนขี้ขลาดที่ซ่อนตัวอยู่ในกระดองของเจ้าเท่านั้น ชื่อของเบดมาสเตอร์คืออะไร เพราะว่าหนูขี้ขลาดอย่างเจ้ามากกว่า พอเช่นนั้นคาเลออนก็ตอบว่าหุบปากมันเป็นกลยุทธ์กลยุทธ์ที่เจ้าโง่เขลาก็อาจจะไม่เข้าใจก็ได้ คาเลออนก็ได้ตะโกนกลับไปหาการยั่วยุของเวก้าและเขาก็จะไม่ถูกยั่วยุ ด้วยการใช้เสียงสะท้อนคาเลออนก็ได้ใช้กลอุบายเพื่อให้เวก้าไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนด้วยเสียงที่เป็นเหยื่อเวก้าก็ได้ยิงกระสุนเวทมนต์ไปในสถานที่ที่ไม่มีคาเลออนอยู่เมื่อเทียบกับกระสุนเวทมนต์ออร่าธรรมดาแบบเมื่อก่อนพลังนั้นมันก็สูงกว่าภูมิประเทศโดยรอบไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพียงเท่านั้นแต่ก็ยังกว้างขวางและถูกทำลายล้างดูเหมือนว่ามันจะไม่น่าเป็นไปได้มากที่คาเลออนจะสามารถทนต่อพลังเหล่านั้นได้หลายครั้งถ้าเขาได้รับการโจมตีโดยตรงเนื่องจากพลังที่เขามีเวก้า เวก้าก็ได้เพิ่มพลังของเขาโดยไม่ได้สะสมแต่ว่าพวกมันก็มีพลังที่เปรียบเสมือนกับพลังที่จะเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์มันเป็นมากกว่ากระสุนเวทมนต์ถ้าคาเลออนได้เผชิญหน้ากับมันตรงๆพลังเวทมนต์ของเขาก็จะหมดลงในชั่วพริบตา ถ้ามันแย่เขากลัวว่าเขาจะถูกโจมตีซึ่งก็จะไม่ปล่อยให้โอกาสให้เขาได้ฟื้นตัวขึ้นมา คาเลออนก็สัมผัสได้ถึงแรงกดดันในมือที่ถือมีดอยู่โกเซริวเพราะว่าดูเหมือนว่าสถานการณ์มันจะเลวร้ายลงหากว่าเขาสูญเสียความสงบลงที่นี่และเขาก็กำลังพิจารณาที่จะใช้ไพ่ตายของเขากายร่างสั่นลายในเวลาเดียวกันเขาก็จะเปิดการใช้งานความสามารถนี้ ความเสียหายทั้งหมดที่เขาได้รับจากการต่อสู้ก่อนหน้านั้นมันก็จะได้รับการฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์และพลังงานทั้งหมดของเขาก็จะได้รับการฟื้นฟูด้วยด้วยพลังการต่อสู้ที่เพิ่มขึ้นอย่างมากมันก็จะทำให้คาเลออนสามารถเพิ่มขีดจำกัดของความสามารถของเขาได้ระหว่างการฝึกฝนพิเศษของมิลิมคาเลออนก็ได้รับทักษะพิเศษหัวใจของสิงโตความสามารถนี้ก็เพิ่มพลังของเขาต่อบุคคลที่แข็งแกร่งกว่าของเขา และก็ให้เอฟเฟกต์การเจาะจงของเขาและใช้ร่วมกันกับกายร่างอสูรได้ผลลัพธ์ทักษะดั้งเดิมร่างราชสีห์มังกร หัวใจที่ไม่ย่อท้อและร่างกายที่ไม่ยอมแพ้เขาก็ได้รับพลังที่แข็งแกร่งและไม่มีใครเทียบได้อย่างไรก็ตามคาเลออนก็คิดในใจว่าเพื่อที่จะเอาชนะผู้ชายคนนี้ฉันก็จะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องใช้ทักษะดั้งเดิมกายร่างราชสีห์แต่มันก็มีเวลาจำกัดแค่สิบนาทีถูกต้องมันเป็นความสามารถที่หาตัวจับยากซึ่งถือได้ว่าเป็นพลังที่อยู่ยงคงกระพันแต่หลังจากผ่านไปสิบนาทีและพลังเวทมนต์ของเขาก็จะหมดลงและการเปลี่ยนแปลงมันก็จะถูกยกเลิกในสถานการณ์ปัจจุบันคาเลออนก็จะพ่ายแพ้อย่างท่วมท้นหากว่าเขาได้ใช้เฉพาะทักษะเฉพาะหัวใจของสิงโตคาเลออนก็ต้องละเว้นการจัดการใช้กายร่างสิงโต จนกว่าเขาจะได้รับความเสียหายมหาศาล แต่เมื่อเขาได้ใช้มันแล้ว เขาก็จะไม่สามารถใช้ทักษะพิเศษหัวใจของสิงโตได้ และเขาก็คงจะพ่ายแพ้ในกรณีที่เขาไม่สามารถเอาชนะเวก้าในช่วงสิบนาทีที่เขาใช้มันได้ เพราะถ้าไม่มีเอฟเฟกต์แก้ไขกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าทักษะเฉพาะตัว หัวใจของสิงโตเขาก็อาจจะไม่สามารถต่อสู้กลับได้ด้วย การเสริมความแข็งแกร่งของร่างกายด้วยการร่างสัตว์ร้ายเท่านั้น และเขาก็ได้ยืนยันแล้วว่าเวก้าก็มีความสามารถในการฟื้นฟูสุดยอด และเขาก็แน่ใจว่าเขาอาจจะเอาชนะ ตราบใดที่เขาไม่เห็นจุดอ่อนของเวก้า เขาก็จะไม่สามารถใช้ไพ่ตายได้ อย่างไรก็ตาม แพ้โดยไม่ตอบโต้ เขาจึงได้ตัดสินว่าเขาจะต้องหลบหลีกเพื่อให้มันไม่เกิดขึ้น และต่อมาเวก้าก็พูดว่ากลยุทธ์กลยุทธ์ที่เจ้าพูดฮ่าฮ่าเจ้าทำให้ข้าหัวเราะเหรอ ลูกปลาตัวเล็กๆอย่างเจ้าก็ควรจะรู้ที่ของตนเอง หยุดคิดเรื่องไร้สาระได้แล้ว ก็มันง่ายที่จะฆ่าเจ้า แต่ข้าก็ควรจะสอนเจ้าว่าอะไรคือความสิ้นหวัง ที่เจ้ายังไม่ได้ใช้ความสามารถใดๆเลย เจ้าเข้าใจความหมายนั้นไหม เพราะว่าเจ้าก็อาจจะไม่สามารถเข้าใจได้ เดี๋ยวข้าจะแสดงให้เจ้าได้เห็น เมื่อพูดมากขนาดนี้เวก้าก็ได้เอามือข้างหนึ่ง ยื่นไปไปข้างหน้าซากศพที่ล้มอยู่บนพื้นและรวมตัวกัน ได้กลายเป็นรูปแบบชีวิตที่ชั่วร้ายที่เน่าเปื่อย และเขาก็ได้โจมตีเทวทูตที่บินอยู่บนท้องฟ้าได้อย่างง่ายดาย เมื่อพวกเขาได้กลายเป็นเหยื่อของสิ่งมีชีวิตที่เพิ่งจะเกิดขึ้นมา นี่ก็คือช่วงเวลาที่สิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวได้ถือกำเนิดขึ้นมาในโลกนี้ ปีกของเพเตอร์สามคู่ก็ได้งอกออกมาบนร่างกายของมนุษย์ที่ชั่วร้ายที่บิดตัวไปมาอย่างไรก็ตาม มันขาดแสงแห่งสติปัญญาในตัวของมัน เพราะว่าตอนแรกมันไม่มีหัว แต่ดูเหมือนว่ามันจะมีการรับรู้ญาณเวท และสามารถเข้าใจสภาพแวดล้อมได้อย่างแม่นยำ ถ้ามันถูกตั้งชื่อมันก็ควรจะเรียกว่าอสูรมังกรที่ชั่วร้าย เวก้าก็ได้ใช้พลังสูงสุดที่เขาได้รับนั่นคือทักษะขั้นสูงสุด เจ้ามังกรปีศาจอาซีดาฮากา และเวก้าก็ได้พูดว่าฮ่าฮ่าเป็นอย่างไรบ้างสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักของข้าคนนี้ เป็นการเสียเปล่าที่จะใช้พลังต่อสู้แบบนี้ กับปลาตัวเล็กๆอย่างพวกเจ้า และทุกคนก็ควรจะสนุกให้เต็มที่ เวก้าก็ได้หัวเราะโดยรวมแล้วมันก็มีสัตว์ร้ายมังกรร้ายอยู่สี่ตนที่ถือกำเนิดขึ้นมา และพวกเขาก็ได้กลืนกินเทวทูตและยึดครองอำนาจ แม้ว่าพวกมันจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เบียดเบี้ยว แต่ความสามารถในการต่อสู้ของพวกมันก็สูง และต่อมาคาเลออนก็พูดว่า เฮ้เฮ้นี่เจ้าจริงจังเหรอสัญชาตญาณสูงสุดของคาเลออนมันก็ได้ส่งเสียงเรียกเตือน สัญชาตญาณของคาเลออนก็บอกว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นก็อาจจะแข็งแกร่งพอๆกับเคแมนที่เป็นอดีตจอมมารเช่นเดียวกันกับเขา อย่างไรก็ตามเวก้าผู้สร้างสิ่งมีชีวิตดังกล่าวก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ลดพลังของเขาลงเลย ไม่ทราบจำนวนที่เวก้าสามารถสร้างได้ แต่มันก็อาจจะเพิ่มขึ้นในภายหลังเหมือนกับเหล่าเทวทูตเลย ผู้ช่วยของคาเลออนก็ได้รับคำสั่งอย่างว่องไวดังนั้นจึงมีผู้บาดเจ็บไม่มากนักจึงสร้างศัตรูได้เพียงแค่สี่ตนเท่านั้น และคาเลออนก็คิดในใจว่าอสูรร้ายพวกนี้ข้าจะต้องรีบกำจัดพวกมันให้สิ้นซากและจะให้ลูกน้องเห็นได้อย่างไร คาเลออนก็ได้สถานความน่ารังเกียจของพวกมันก็ทำให้คาเลออนคลื่นไส้เมื่อความโกรธของเขาเต็มหัวใจและเขาก็กำลังจะพูดอะไรบางอย่างเหมือนกับว่าเขามีที่ว่างแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นใจเกินไปในตอนนั้นเวก้าก็พูดว่าไป ล่อหนูที่ซ่อนตัวออกมา หลังจากที่เวก้าได้ออกคำสั่งเหล่าอสูรร้ายทั้งสี่ตนก็ได้เริ่มแสดงความเร็วที่ยอดเยี่ยม พื้นดินก็ได้แตกกระจายส่วนอากาศก็ถูกปีกกระพือและควันโดยรอบก็ได้ปลิวหายไป เมื่อพูดถึงเรื่องนี้อีกไม่นานพวกเขาก็จะสังเกตเห็นคาเลออนที่ซ่อนตัวอยู่ในกลุ่มควันคาเลออนก็คิดในใจว่าชิ ดังนั้นเขาจึงได้กระแดะลิ้นของเขาคาเลออนก็ได้รวบรวมพลังเวทมนต์ของเขาเองและปล่อยบีดลอปืนใหญ่อนุภาคเวทมนต์อสูรไปหาศัตรูที่กำลังเข้ามาใกล้เขาจากด้านหลังและเขาก็ตัดสินว่าถ้าอสูรดังกล่าวผลิตเพิ่มจำนวนมากกว่านี้เขาก็จะสามารถซื้อเวลาได้มากขึ้นและเขาก็จะต้องอยู่ห่างจากสถานการณ์ที่ได้เปรียบมากขึ้นไปอีก ไม่ใช่เวลาที่ขอโอกาสสัตว์ร้ายมังกรร้ายตนหนึ่งก็ได้ถูกพลังที่คาเลออนได้ปล่อยออกมาพลังทำลายล้างอันยอดเยี่ยมของปืนใหญ่อนุภาคเวทมนต์ ไม่สูญเสียพลังงานแม้ว่าหลังจากที่มันได้เผาผลาญสัตว์ร้ายมังกรร้ายตนนั้นแล้วมันก็ยังคงพุ่งตรงไปยังเวก้าเป็นไปตามที่คาเลออนได้วางแผนเอาไว้เนื่องจากมันเป็นการโจมตีจากจุดบอดมันก็อาจจะเป็นการโจมตีแบบโดยตรงอย่างไรก็ตามระยะทางนั้นมันก็ไกลเกินไปเล็กน้อยกำลังลดลงครึ่งหนึ่งประมาณสามร้อยเมตรดังนั้นมันจึงควรจะยิงจากระยะที่ว่างเปล่ามากขึ้นและเมื่อคาเลออนแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมเสียงคำรามของสัตว์ร้ายก็จะกลายเป็นท่าพิเศษที่สมบูรณ์แบบมันมีประสิทธิภาพสูงดังนั้นระยะที่เขาสามารถยิงได้มันก็เพิ่มขึ้น และเขาก็ยังสามารถย้อนช่วงเวลาเตรียมการยิงให้สั้นลงได้แต่ระยะก็ยังไม่เพิ่มขึ้นตอนนี้กำลังไม่ลดจนถึงสองร้อยเมตร แต่พลังมันจะลดลงไม่ว่ามันจะถึงจุดสามร้อยเมตรก็ตามถึงกระนั้นมันก็ไม่น่าจะมีการบ่นใดๆจากเขา เพราะมันก็พัฒนาขึ้นมาอย่างมากจากการฝึกฝนพิเศษ แต่ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่สถานการณ์ปัจจุบันมันจะเป็นเช่นนี้ในตอนนั้นเวก้าก็พูดว่าฮ่าฮ่าเก่งแค่ไหนนี่ก็เป็นกลยุทธ์ของเจ้าหรือไม่ ข้าไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดหรือว่าอาการคันใดๆจากการโจมตีเช่นนี้เลย ขณะที่หัวเราะเวก้าก็ได้ยั่วยุคาเลออนอย่างไรก็ตามพื้นที่ที่โดนการโจมตีที่พุ่งตรงไปนั้นมันก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักมันก็พูดได้เลยว่าเขาไม่ได้รับความเสียหายดูเหมือนว่าจะไม่เป็นเช่นนั้น และคาเลออนก็ได้พูดสวนไปว่าฮ่าฮ่าอย่ามาเสแสร้งทำเป็นอดทนถ้ามันเจ็บปวดก็ร้องไห้ออกมานะรู้ไหม คาเลออนก็ได้สวนกลับไปด้วยการยั่วยุต่อสัตว์ร้ายมังกรร้ายตนที่สองที่สังเกตเห็นคาเลออนก็ได้เข้ามาใกล้และเขาก็ได้ยิงสัตว์ร้ายคำรามด้วยแขนข้างซ้ายของเขาและจัดการระเบิดสังหารด้วยเปียโกซิเลลแลนที่เต็มไปด้วยพลังเวทมนต์ที่อัดแน่นสัตว์ร้ายมังกรร้ายตนนั้นก็ได้มีท่าทีว่าจะหลบหลีกเสียงคำรามของคาเลออนแต่ว่าสัตว์ร้ายตนนั้นก็ได้ถูกทำลายโดยไม่สามารถโต้ตอบได้ และคาเลออนก็คิดว่าต่อไปก็เหลือเพียงแค่อีกสองตนเท่านั้น ในทัศนคติของคาเลออนเขาก็สามารถเห็นได้ว่าทั้งสองคนกำลังพุ่งเข้ามาหาเขาณตอนนี้สัตว์ร้ายทั้งสองก็อยู่ด้านข้างและเวก้าก็อยู่ตรงกลาง ถ้าคาเลออนได้ปรับตำแหน่งที่เหมาะสมทักษะพิเศษของเขาก็จะได้รับ การโจมตีที่สม่ำเสมอความห่างของสัตว์ร้ายที่อยู่ด้านข้างก็ประมาณหนึ่งร้อยเมตรเวก้าในตอนนี้ก็ได้ปล่อยการป้องกันลงในขณะที่เขาประเมินคาเลออนต่ำไปมันก็จะเป็นโอกาสที่ดีและต่อมาคาเลออนก็ได้พึมพำว่ายูเลกา คาเลออนก็ได้ควบแน่นพลังเวทมนต์ทั้งหมดของเขาในขณะที่เขารู้สึกขอบคุณกับความโชคดี และเขาก็ได้ปรับออร่าการต่อสู้ของปีศาจในขณะที่กำลังจดจ่อเพื่อไม่ให้มันรั่วไหลออกมาคาเลออนก็ได้เทมันทั้งหมดลงไปในการโจมตีของเขาและเขาก็จะรอจนกว่าออร่าของการต่อสู้ของสัตว์ร้ายจะรวบรวมจนถึงขีดสุดและเขาก็จะรวมมันเอาไว้และปล่อยมันไปทางเวก้าและมันก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานที่ยอดเยี่ยม และต่อมาคาเลออนก็ได้รวบรวมเสร็จแล้วเขาก็ได้พูดว่าฮ่าฮ่าเอานี่ไป เสียงคำรามกระจายทันใดนั้นก็ได้เกิดแสงวาบขึ้นมาและมันได้วิ่งผ่านเป้าหมายและมันถูกแบ่งออกเป็น แสงไฟสามดวงแม้ว่าพลังของมันจะเท่ากับกระสุนนัดเดียวของบิดลอเมื่อมันถูกกระจายออกไปมันก็จะเป็นการโจมตีเพื่อสังหารที่จะยิงทะลุเป้าหมายจากมุมต่างๆการบรรจบกันของแสงทั้งสามนั่นมันก็เหมือนกับพลังของบิดลอที่ยิงนัดเดียวเล็กน้อยเนื่องจากมันได้ทำงานร่วมกันนี่ก็คือการเคลื่อนไหวพิเศษที่แท้จริงของคาเลออนที่สร้างขึ้นมา และคาเลออนก็พูดว่าฮ่าฮ่าข้าจะให้บริการกับเจ้าอย่างถูกต้องเพราะว่าเจ้าดูถูกใครสักคนเจ้าก็ต้องทนทุกข์ทรมานแบบนี้ คาเลออนก็ได้ถ่มน้ำลายใส่เวก้าสัตว์ร้ายมังกรร้ายทั้งสองตนก็ดูเหมือนว่าจะถูกทำลายล้างแต่ดูเหมือนว่าเวก้าจะหยุดการโจมตีของคาเลออนแต่ว่าแขนทั้งสองข้างของเวก้าก็ได้ถูกเป่าและร่างกายของเขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส นอกจากนี้ก็ยังมีรูขนาดใหญ่ที่สีข้างทั้งสองข้างของเขาโดยปกติแล้วมันก็อาจจะเป็นบาดแผลที่ร้ายแรงแต่สำหรับเวก้าสัตว์ร้ายที่มีสติปัญญาเช่นเขามันก็คงจะไม่เป็นอะไรตราบใดที่เขายังมีชิ้นส่วนที่อยู่ในห้องขังของเขาเมื่อคิดมากคาเลออนก็ได้รวบรวมพลังเวทมนต์ที่เหลืออยู่ของเขาและกำลังจะยิงบิดลอเป็นหมัดเด็ดของเขา อย่างไรก็ตามสัตว์ร้ายมังกรร้ายที่ควรจะถูกจัดการไปแล้วก็ได้เข้ามาใกล้โดยไม่มีใครสังเกตเห็นจากด้านหลังของคาเลออน และโจมตีเขาสัตว์ร้ายมังกรร้ายนั้นก็ต้องมีความสามารถในการสร้างขึ้นมาใหม่อย่างน่าสยดสยองใช้เวลาเพียงแค่เล็กน้อยมันก็สามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้แม้ว่ามันจะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนนอกจากนี้ในตอนนั้นเวก้าก็พูดว่าฮ่าฮ่าเจ้าบอกว่าเจ้าเจ้าเล่ห์เหรอคนอย่างเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้สำหรับข้าแต่มันก็เป็นเรื่องที่ลำบากเมื่อเจ้าได้แอบซ่อนตัวและข้าก็จะล่อเจ้าออกมาและใช้ข้าเป็นตัวล่อเป็นอย่างไรบ้างนี่คือกลยุทธ์ที่เจ้ารู้ พอเช่นนั้นเขาก็คิดในใจว่าน้อยความสิ้นหวังมันก็ได้เกิดขึ้นกับคาเลออนเวก้าก็ได้แสดงรอยยิ้มที่เยือกเย็นให้กับคาเลออนจากนั้นอาการบาดเจ็บของเวก้าก็ได้กลับคืนสภาพแค่ครู่เดียวร่างกายของเวก้าอาการบาดเจ็บสาหัสก็ไม่พบที่ไหนเลยตั้งแต่แรกก็ไม่เจ็บและคาเลออนก็คิดในใจว่าให้ตายสิฉันโดนผู้ชายคนนี้หลอกด้วย แม้ว่ามันจะน่าหงุดหงิดแต่คาเลออนก็อดไม่ได้ที่จะยอมรับว่าความสามารถของเวก้านั้นมันแข็งแกร่งยิ่งกว่าตัวเขาที่คาเลออนซึ่งเวก้าดูถูกก็ดูเหมือนว่าจะกำลังหัวเราะเยาะเหมือนกับดูขยะและเขาก็ได้ยิงกระสุนเวทมนต์ขนาดใหญ่และเขาก็ตั้งใจที่จะกำจัดคาเลออนโดยไม่ได้สนใจสัตว์ร้ายทั้งสองตนที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วได้ตึงคาเลออนลงมาจากด้านหลังทันทีที่กระสุนพิเศษได้ถูกยิงมาที่คาเลออน หวังเพื่อที่จะทำลายล้างคาเลออนที่เห็นเช่นนั้นก็ได้รวบรวมพละกำลังของเขาเพื่อที่จะหลบหนีเขาพยายามที่จะหลบเลี่ยงการโจมตีโดยตรงแต่เขาก็ได้สูญเสียร่างกายด้านซ้ายของเขาไป แต่ว่าเขาก็ยังคงมีชีวิตอยู่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เนื่องจากคาเลออนเป็นราชาของสัตว์ร้ายและเขาก็มีพละกำลังการต่อสู้และเขาก็จะไม่ตายถึงขั้นนี้อย่างไรก็ตามถึงเขาจะเชื่อว่าเขาจะกลับมาจากสถานการณ์นี้ก็คงจะเป็นเรื่องยากและคาเลออนก็คิดในใจว่าประมาณนี่คือจุดจบของฉันเหรอคาเลออนก็อยากจะคิดว่าเขาจะมีชีวิตอยู่จนถึงที่สุดแต่ว่าดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีทางเลือกอื่นส่วนที่เขาสามารถเดิมพันได้ด้วยทางเลือกสุดท้ายของเขาเท่านั้นอีกสิบนาทีที่เหลือคาเลออนจะโจมตีเต็มกำลังของเขาและเขาก็จะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องต่อสู้โดยใช้พละกำลังดั้งเดิมของเขา คาเลออนก็ได้คิดอย่างนั้นอาการบาดเจ็บทั้งหมดของเขาก็จะหายสนิทในทันทีและพลังเวทมนต์ของเขาก็จะกลับคืนมาเช่นกันอย่างไรก็ตามสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือความพ่ายแพ้แต่คาเลออนเขาก็จะตายโดยไม่คำนึงถึงสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้และเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องทำมันเท่านั้นคาเลออนก็ได้ตัดสินใจด้วยตัวเขาเอง และในตอนนั้นคาเลออนก็พูดว่าอย่าเมินฉันสิเฟ้ยฉันจะแสดงให้เจ้าได้เห็นวิถีชีวิตของลูกผู้ชาย ดังนั้นคาเลออนก็ได้ตะโกนและเวก้าก็ได้ยิ้มและเย้ยหยันดวงตาของเขาก็ราวกับว่าเขากำลังมองลงไปที่สุนัขที่พ่ายแพ้ รูปลักษณะดังกล่าวมันก็ทำให้คาเลออนเต็มไปด้วยความโกรธและเขาก็สามารถลืมความเจ็บปวดได้ในขณะที่เขากำลังเปิดใช้งานความสามารถของเขาทันใดนั้นก็ได้มีเสียงพูดว่าฮ่าฮ่ารอสักครู่สิฮีโร่คนนี้ก็มาสายเสมอฮ่าฮ่าเขาได้ยินเสียงตะโกนโง่ๆเพื่อนรักของเขาซึ่งไม่ได้อยู่ในที่นี้ที่ไร้สาระ สิ่งที่กระโดดออกมาจากเงาของคาเลออนก็คือกอบลินตัวหนึ่งและมันก็เป็นเพื่อนรักของคาเลออนอัจฉริยะเพื่อนที่ดีที่สุดที่คาเลออนยอมรับโดยไม่มีข้อผิดพลาดกอบลินหน้าโง่ตนนั้นก็มีชื่อว่ากอบตาเขาเป็นผู้ชายที่สามารถแก้ไขสถานการณ์วิกฤตนี้ได้ ก็สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า